นี่คือคีย์บอร์ดสำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะ อันนี้อยู่กับ Mechanical K500 เป็นคีย์บอร์ด Mechanical เพียงราคาหลักร้อย ภายในกล่องที่ให้มา นี้จะเป็นอุปกรณ์ตัว Hot Swap ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ และอันนี้จะเป็นสาย Type C USB ต่อคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม Hot Swap สำรองนะครับ แล้วก็จะมีตัวดึงปุ่มคีย์บอร์ดมาด้วย ตัวนี้จะเป็น Red Switch นะครับ วัสดุตัวปุ่มจะเป็น PBT นะครับ อันนี้แต่งสีมาให้แล้ว วิธีใช้งานสามารถเสียบสาย Type C เข้าตัวคีย์บอร์ดได้เลย ตัวนี้จะเป็นไฟ RGB นะครับ สามารถปรับเพิ่มแสงลดแสงเปลี่ยนสีไฟได้ครับ หรือจะปรับรูปแบบการเล่นไฟได้ สีก็ได้นะครับ นี่เอาสีเขียว ความสว่างก็เพิ่มปรับได้ หากสงสัยฟังก์ชันของคีย์บอร์ด สามารถดูคู่มือที่เขาให้มาได้ หากใครที่อยากจะเปลี่ยนปุ่ม ก็สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ง่ายๆ โดยการใช้ตัวดึงที่เขาให้มา เราทำการงัดแล้วก็ดึงเลย
เอาไปเออ
หากใครจะใส่เป็น blue switch หรือ brown switch ก็สามารถแกะถอดออกโดยใช้อุปกรณ์ของเขาได้
แกะไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเรามา test เสียงเจ้าตัว Red Switch กันครับ สำหรับตัวนี้ราคาเพียง 699 บาท รีบไปซื้อกันนะ